ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีฉลองชัย สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรครบ 4,555,555,555 จบ ขณะนี้พระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศท่านประธานสงฆ์ ได้มาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว นมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงเรียนเชิญท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์ และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
โอวาทวันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันพุธที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เรียบเรียงจากการทบทวนโอวาทในปี 2558 ถึง 2559 วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ทางพระพุทธศาสนา เพราะมีเหตุอัศจรรย์บังเกิดขึ้น3อย่าง นั่นก็คือ เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงปฐมเทศนา และเป็นวันที่มีพระสงฆ์บังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก อีกทั้งยังเป็นวันแรกที่มีพระรัตนตรัย ครบองค์สาม คือ มีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ครบถ้วนบริบูรณ์
สาธุ
ในวันนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคือ ท่านโกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะและท่านอัสสชิณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เขตเมืองพาราณสี ซึ่งบทสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั้น เป็นบทที่มีความสำคัญมากๆเพราะหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ธรรมใหม่ๆพระองค์ทรงเลือกว่า จะเอาธรรมหมวดไหน ใน 84,000 พระธรรมขันธ์ เพื่อจะมาโปรดปัญจวัคคีย์ อุปถากเก่า ตอนสมัยที่พระองค์ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา ซึ่งพระองค์ก็ทรงเลือกธรรมบทนี้ ดังนั้น ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร จึงเป็นประดุจหัวขบวนจักร เพราะฉะนั้น ใครสวดบทนี้ได้ ได้บุญมาก เป็นประดุจผู้อยู่ในยุคนั้น ที่นั่งต่อหน้าพระพักตร์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใหม่ๆซึ่งบทสวดธรรมจักรนี้ เป็นคำสั่งสอนของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว จึงจะได้นำคำเหล่านี้มา ไม่ใช่ง่ายเลย ใครได้สวด ให้ดีใจเถิด สวดเถิดประเสริฐนัก ปลื้มเถิดประเสริฐนัก
สาธุ
แต่ละคำนั้น เอาประเทศมาตีค่าไม่ได้เลย แต่ละประโยคมีคุณค่ามากกว่าเมือง หรือประเทศทั้งหลาย เพราะทรัพย์ทั้งประเทศ ก็ยังทำให้หลุดพ้นจากกิเลสไม่ได้ แต่บทสวดนี้ แต่ละคำ ทำให้หลุดพ้นจากการครอบงำของพญามารได้ ใครมาสวดบุญก็เกิด อีกทั้งทิพยสมบัติบนเทวโลกก็จะเกิดขึ้น ซึ่งบุญนี้ จะติดตัวเราไป และเป็นบ่อเกิดแห่งสมบัติทั้งหลาย เสียงเราจะไพเราะ ชาวสวรรค์จะหยุดฟังเลย ชาวสวรรค์จะอนุโมทนาสาธุการ เพราะเป็นปฐมเทศนา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเปล่งเสียงออกมาจากพระโอษฐ์ ดังนั้น ใครได้ยินถือว่ามีบุญมาก ใครได้สวด ก็ยิ่งมีบุญมาก ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ล้วนเทศบทนี้ทั้งสิ้นเลย
สาธุ
กว่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะแสดงธรรมบทนี้ได้ พระองค์ต้องสร้างบารมีถึง20อสงไขยกับแสนมหากัปเลยทีเดียว เราจึงต้องมาทบทวนให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลายได้ฟัง เพราะกว่าที่จะได้บทนี้มา พญามารกันนักกันหนา ให้พระองค์ยืดเวลาตั้ง20อสงไขยกับแสนมหากัป พระองค์ต้องสละอวัยวะ ชีวิต ควักลูกในตา สละราชสมบัติและทรัพย์ต่างๆเยอะแยะมากมายแบบนับไม่ถ้วน รวมกัน20อสงไขยแสนมหากัป และการจะเป็นพระบรมศาสดาได้อย่างสมบูรณ์ก็ต้องมีพระสาวก จะมีพระสาวกได้ก็ด้วยทำบทแรกคือธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ที่ทำให้ท่านอัญญาโกณฑัญญะ บรรลุธรรมตามพระองค์ได้ในที่สุด ดังนั้น ใครสาธยายธรรมบทนี้ จะได้บรรลุธรรมอย่างรวดเร็ว แค่รอฟังธรรมบทนี้ปุ๊บ ก็บรรลุธรรมทันที เพราะฉะนั้น ให้สาธยายไปเรื่อยๆสวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวปุ๊บเข้าถึงธรรมเลย
สาธุ
และเมื่อวันสำคัญนี้เวียนมาถึง เราก็ต้องทำวันนี้ให้เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา ด้วยการสั่งสมบุญกุศลให้เต็มที่ และนึกทบทวนบุญจากการสวดธรรมจักรตลอด6 ปีที่ผ่านมา ที่เราทุกคนได้ตั้งใจสวดธรรมจักรด้วยความปลื้ม อีกทั้งยังออกไปทำหน้าที่ชักชวนผู้มีบุญทั้งหลาย ให้มาสวดธรรมจักรร่วมกันอีกด้วย
สาธุ
ซึ่งตลอด6 ปีที่ผ่านมานั้น เราทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ทำความสำเร็จให้เกิดขึ้นมาโดยตลอด ผลบุญเป็นของทุกท่าน ผลงานเป็นของทุกคน
สาธุ
ให้นึกถึงบุญนี้กันให้ดีนะ ให้เป็นดวงบุญที่สว่างไสว ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา ให้บุญนี้ นำทางให้เราเข้าไปถึงพระธรรมกายภายในตัว
สาธุ
และเมื่อทุกคนได้ตั้งใจสวดธรรมจักรกันจนถึงเป้า 4,555,555,555 จบ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ อีกทั้ง ในปีนี้ โครงการสวดธรรมจักรเริ่มต้นวันอาสาฬหบูชา ปีพุทธศักราช 2559 จนมาถึงปีนี้ครบรอบ 6 ปี และกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 ดังนั้น เสียงระฆังทองระฆังธรรมจึงดังขึ้น 67 ครั้ง
สาธุ
ขอเชิญผู้แทนคณะสงฆ์ย่ำระฆังณบัดนี้
สาธุ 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 สา ธุ สาธุ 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 สาธุ
โพธิยามูเลสกยานัง นันทิวัฒโน เอ วังตวังวิชโย โหหิชย สุชยมังคะเลอปรา ชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานัง อาคาปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุป ภาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิตทังพลัมมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลภัตตเทป ทาขิเน
สาธุ
อาสาฬหบูชา วันที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงปฐมเทศนาชื่อ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แด่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ท่านอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน นับเป็นการบังเกิดขึ้นครั้งแรกของพระสงฆ์สาวก เป็นเหตุให้ พระรัตนตรัยครบถ้วนบริบูรณ์ เนื่องในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 8
อาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชา ไตรรัตน์ ประเสริฐบังเกิดขึ้นแล้ว อาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชา ไตรรัตน์ ประเสริฐบังเกิดขึ้นแล้ว แก้วสามประการ โลกมน อนธการ ยาวนานนับล้านโกฏิปี ไร้ผู้เปี่ยมบารมี ช่วยชี้ หนทางสว่าง ท้องฟ้ายามราตรี ไม่มีแสงจันทร์เพ็ญส่อง เวไนยสัตว์ ลอยล่อง ในห่วงวัฏสงสาร อาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชา ไตรรัตน์ ประเสริฐบังเกิดขึ้นแล้ว แก้วสามประการ จวบจนอาสาฬหมาทวยเทพนภัสสาธุการ องค์พระพิชิตมารส่องธรรมสว่างกลางใจ แสดงพระธรรมจักร เป็นหลัก พระศาสนา มัชฌิมาปฏิปทา ส่องทางกระจ่างภายใน อาสาฬหบูชา อ อาสาฬหบูชา ไตรรัตน์ ประเสริฐบังเกิดขึ้นแล้ว แก้วสามประการ ท่านพระอัญญา โกณฑัญ ผู้รัตตัญญู ได้ตรัสรู้ตาม เป็นพระโสดาบัน
โลกธาตุลือลั่น สนั่นไปทั่วภพสาร
ขอน้อมนมัสการองค์พระรัตนตรัย อาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชา ขอเชิญท่านมา ปฏิบัติ บูชา อาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชา ขอเชิญท่านมา ปฏิบัติ บูชา ตลอดพรรษา บูชา พระรัตนตรัย